สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ มาดูกลยุทธ์ในการหลีกเลี่ยงการถูกเปรียบเทียบจากคู่แข่งนะครับ แล้วก็สามารถคุมดีลได้นะ อยากให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อเราคนเดียวนะครับ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะ ต้องบอกว่าหลายๆเคสนะครับ การขายทั่วไปเนี่ย โดยเฉพาะมูลค่าสูงมากๆเนี่ย ไม่แปลกครับที่ลูกค้าจะเปรียบเทียบนะครับ หรือแม้กระทั่งสินค้าราคาถูกก็ตามเนาะ อย่างถ้าเป็นสไตล์แม่บ้านเนี่ยโลตัสบิ๊กซีอย่างเงี้ยต้องเทียบกันเลยนะครับ ตามแคตตาล็อกนะ จนถึงยุคนั้นจนวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้าง sensitive นะครับสำหรับสินค้าที่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าราคาถูกกว่าเนี่ยมันจะมีความต้องการซื้อที่มากขึ้นแน่นอนนะครับ ทีนี้ครับเลยอยากจะเปลี่ยนแนวกันบ้าง เพราะว่าผมเองเนี่ยก็มีหลาย ๆ เคสครับที่ปิดการขายโดยที่ไม่ได้ต้องมีการเปรียบเทียบใด ๆ นะต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยเป็น best case นะครับเป็นสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพราะว่ามันจะทำให้ process นะครับหรือว่าตั้งแต่เปิดการขายเนี่ยไปจนปิดอะเร็วมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานานนะครับ รับดีลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าโดนเปรียบเทียบทีไรเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเรื่องของผลประโยชน์แน่นอนครับ โดยเฉพาะเรื่องราคาเนาะรองลงมาก็พวกคุณสมบัติสเปคต่างๆอย่างเงี้ยเปรียบเทียบเมื่อไหร่มันจะต้องมีการทำยังไงให้ผลประโยชน์มันดีกว่าคู่แข่งอยู่แล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ปัจจัยแรกคือสินค้านั่นเองนะครับ ถ้ามั่นใจได้ว่าเราเนี่ยขายอยู่เจ้าเดียวเนาะใครที่ขายสินค้าแนวแนวนวัตกรรมเนี่ยหรือว่าเป็นพวกงานฝีมือ เป็นพวกงานที่แบบขายอะไรแล้วมันมีอยู่ชิ้นเดียว หรือว่ามันมีไม่กี่ที่อ่ะหรือมันหายาก อย่างการขายบ้านขายคอนโดใช่ไหมขายบ้านมันก็จะเป็นเรื่องของทำเลอย่างเงี้ยตรงนี้มันมีที่เดียวบนโลกเนี่ยบ้านแบบนี้มันมีแบบเดียวบนโลกนะครับหรือแม้กระทั่งคอนโดเนี่ยห้องที่อยู่มุมนี้ชั้นนี้วิวนี้มันมีอยู่ห้องเดียวแบบเนี้ยมันก็มีแนวโน้มที่ลูกค้าจะหาคู่เทียบยากนะครับ หรือถ้าใครเนี่ยเน้นในงานฝีมือเนาะอันนี้เขาเรียกว่า value added นะครับหรือว่าคุณค่าที่มูลค่าเพิ่ม คุณค่าเพิ่มเนี่ยหมายความว่าไง ก็คือถ้าเราโอเคแหละ เราขายสินค้าเนี่ยคล้ายๆกับคู่แข่ง เราขายกาแฟ ขายเบเกอรี่ ขายพวกรถยนต์ก็ตามอย่างเงี้ย ขายมือถือเนี่ย value added หมายความว่าคุณต้องมีอะไรที่มันเป็นบริการเสริมนะครับ อาจจะเป็นติดตั้งฟรี อาจจะเป็นส่งมอบฟรี หรือว่ามันมีงานฝีมือมีกิมมิคอย่างเงี้ย อย่างทำกาแฟเนี่ยเมล็ดกาแฟคุณเอามาจากเอธิโอเปีย เอามาจากลาวันดา เอามาจากลาว เอามาจากประเทศที่แบบมันน่าสนใจอ่ะนึกภาพไหมคือมันจะสร้าง value added ให้ได้นะครับ หรือว่าการสร้าง story นะ story ก็หมายความว่าเรื่องราวนะที่มันน่าติดตาม อย่างเช่นประวัติความเป็นมาเนี่ยกว่าเราจะทำกาแฟนี้มาได้เนี่ย เราจะต้องไปที่ดอยตุง เราจะต้องแบบไปเจอกับชาวเขา เราจะต้องเจอความลำบากอะไรแบบเนี้ย คือการสร้างเรื่องราวให้มันเป็น unique นะครับ ให้มันเป็น unique หรือถ้าเกิดหาพวกสินค้านวัตกรรมได้นะ อันนี้ถ้าเป็นใครเป็นเชิง tech เป็นเชิง IT เป็นเชิงเทคโนโลยีซอฟต์แวร์อย่างเงี้ย โดยเฉพาะซอฟต์แวร์ที่เป็นงานฝีมือเนี่ย คุณเป็นเจ้าเดียวที่สามารถเขียนโปรแกรมหน้าตาแบบนี้ได้อย่างเงี้ย หรือว่างานดีไซน์ถูกไหมงานดีไซน์นี่ใช้ได้เยอะมากนะครับ งานพวกออกแบบกราฟิกต่างๆ หรือซอฟต์แวร์ก็ต้องมีการออกแบบ หรือฮาร์ดแวร์อย่างเงี้ย packaging อย่างเงี้ย เราสามารถออกแบบให้ลูกค้า แล้วมันมีความเป็นเอกลักษณ์อย่างเงี้ย มันสามารถตอบโจทย์นะครับ หรือว่า มันมีไม่กี่เจ้าอ่ะแม้กระทั่งคู่แข่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาให้เหมือนเราเลยเนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียก copy ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องใส่ความเป็นงานฝีมือนะครับ มันจะรวมศาสตร์ทุกแขนงนะ ศิลปะ เรื่องของการออกแบบดีไซน์ เรื่องของการบริการคุณสมบัติแบบเนี้ย เทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ย ถ้าหาเจอได้อะจะได้เปรียบมากนะครับ เหมือนผมเนี่ยขายพวก AI พวกอะไรที่แทนคน มันมีไม่กี่เจ้าที่ทำได้อะผมทำหนังได้อย่างเงี้ย ผมทำ 3D ทำเป็นแบบโฮโลแกรมได้อย่างเงี้ย มีน้อยมาก เพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปเนี่ย จนวันนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ได้เจอคู่แข่งเลย คือ นะดังนั้นมันจะเข้าปัจจัยที่ 2 ทันทีครับ ปัจจัยที่ 2 คือรีบเข้าไป engage นะครับ หรือว่าเข้าไปนัดลูกค้า เป็นเจ้าแรกเลยนะครับ ซึ่งด้วยความว่าถ้าเรามั่นใจเนี่ยของเราไม่ได้มีคู่แข่งเยอะเนี่ย มีโอกาสสูงอยู่แล้วครับ ที่เข้าไปนัดลูกค้าที่ไม่รู้จักสินค้าเรามาก่อนเนี่ย เขาจะเห็นเราเป็นเจ้าแรก มันได้เปรียบยังไงครับ โอเค เราอาจจะเห็นว่าลูกค้าไม่เคยได้ยินมาก่อนอย่างเงี้ย เราก็จะต้องให้ความรู้นั่นเอง คือ process ที่ใช้เวลาประมาณนึงเนี่ยคือให้ความรู้ แต่ให้ความรู้มันก็มีเทคนิคครับ คือมีการสาธิตอย่างเงี้ย มีการ demo หรือให้ลูกค้ามามีส่วนร่วม ให้เขาเห็นของจริง อย่างผมเนี่ยในออฟฟิศก็จะมีแบบ จอ 3D แบบของจริงเนี่ยเพื่อให้ลูกค้ามาลองเล่นนะครับ หมายความว่าลูกค้าก็จะ ได้เข้าใจมันอย่างเต็มที่อ่ะ ได้เข้าใจมันเป็นเจ้าแรก แล้วก็เจอแต่เราคนเดียวเนี่ย ไอ้ขั้นตอนถ้าเขาสนใจแล้วขอราคาเลยอ่ะ เนื่องจากว่ามันมีแค่เราอ่ะ ยังไงลูกค้าแทบจะไม่ให้หาเจ้าอื่นแล้วนะครับ อย่างที่บอกคือถ้าบริษัทมาใหม่ๆเนี่ย มันไม่ได้โด่งดังอะไรหรือว่าโปรโมทอะไรมากอย่างผมเนี่ยก็เพิ่งเริ่มจะโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่ทำเรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นพุ่งเข้าใส่ลูกค้าที่เราหมายตาไว้นะ ให้เร็วที่สุด โอเคไหมก็จะมีวิธีอันที่ 3 ด้วยครับ ก็คือการทำ marketing นะ อย่างเช่นเรา ทำโฆษณาก่อนชาวบ้าน เราไปขอซื้อสื่อ เราไปลงคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยทำคอนเทนต์อะไรแต่แรกเริ่มเนี่ยทำให้ชาวโลกเขาเห็นทำให้กลุ่มเป้าหมายเขาเห็นนะครับ ลูกค้ามีแนวโน้มว่าจะโทรมาหาเราก่อน โอเคไหม ยิ่งถ้าเว็บเนี่ยคุณไปเช็คเลยเฮ้ยรับทำ AI สมมติมีแต่เราเจ้าเดียวอย่างเงี้ยยิ่งได้เปรียบนะครับเพราะลูกค้าเนี่ยที่เขาแบบเห็นเทรนเห็นอะไรเงี้ยเขาไปเช็คเขาก็จะได้แบบติดต่อเราก่อนนั่นเองนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีที่แบบแทบจะไร้คู่แข่งนะครับอย่างที่4ครับอันนี้ถ้าเป็นในเชิงงานโครงการใหญ่ที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่หรือว่าราชการจะชัดมากก็คือการเป็นผู้เข้าก่อนแล้วเขียนข้อกำหนดหรือว่า TOR ก่อนนั่นเอง นะอันนี้แทบจะเบ็ดเสร็จเลยนะครับ TOR หมายความว่าคุณจะต้องเขียนข้อกำหนดไงเช่นโครงการนี้10 ล้านมันจะต้องมีใช้นู่นนี่นั่นโน่นอะไรบ้างคุณก็เขียนระบุเนี่ยโดยที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยเขาเรียกว่าได้เปรียบนะครับคุณก็ควรจะนะเซอร์เวย์ตลาดว่าเฮ้ยมันมีคู่แข่งกูเปล่าวะคือมันมีแหละมันคงไม่มีเจ้าไหนหรอกที่โอ้โหมึงทำมาคนเดียวบนโลกเนี่ยสมมติมีคู่แข่งเนี่ยคุณก็ต้องใส่อะไรบางอย่างที่แบบสร้างความได้เปรียบเช่นดีไซน์หรืองานบริการหรือว่า value added คุณเนี่ย มันจะทำให้ฝั่งคู่แข่งเนี่ยจะต้องไปแก้เกมตรงนั้นคือเขาก็ยังทำได้นะแต่เขาก็ต้องแบบ อาจจะต้องใช้ ราคาที่มันแพงกว่าเราอย่างเงี้ยเราจะได้เปรียบมากนะครับอย่างที่5เนี่ยคือส่วนของการตัดสินใจซื้อเนี่ยพยายามใช้อารมณ์บิวอารมณ์ลูกค้านำด้วย อย่างเช่นว่าเราเนี่ยขายของที่มันยูนิคด้วยแล้วมันก็เป็นเอกลักษณ์ราคาเนี่ยโอเคมันสูงแน่นะครับ เราต้องบิวเรื่องอารมณ์ครับทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยครอบครองแล้วมันมีความสุขนะมันมีความภูมิใจอย่างเงี้ยมันมีหน้ามีตานึกออกไหมนึกถึงพวกของแบรนด์เนมพวกของที่มัน luxury อ่ะ เกิดความภูมิใจเกิด การบิวได้ประวัติศาสตร์ได้ความเป็นมาได้อะไรอย่างเงี้ย คือซื้อแล้วมันแบบมันมีคุณค่าทางใจด้วยอ่ะนะต้องใช้คำว่าคุณค่าทางใจแล้วกันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ย คือซื้อกับคุณเนี่ยแม่งสบายใจ โอเคไหมดังนั้นก็ควรจะเพิ่มปัจจัยที่6ก็คือการโชว์เรื่องของผลงานที่ผ่านมานะครับถ้ามีเนี่ย ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าที่น่าเชื่อถือหรือองค์กรใหญ่ๆหรือลูกค้าชื่อดังเนี่ย มันจะบิ้วอารมณ์ได้เยอะนะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจเพราะว่าลูกค้าที่มาทีหลังเนี่ยเขาก็จะแบบ ต้องไปหาไงว่าองค์กรไหนมันมีผลงานหรือเปล่า ซึ่งไอ้เจ้าที่มาทีหลังเราอาจจะไม่มีเท่าเราไงเพราะเรามาก่อนนะครับเราก็จะสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นได้เยอะมากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับอย่างที่7นะครับก็คือเรื่องของ โปรโมชั่นก็ได้ อันนี้ก็เอาแบบรวบรัดเลยอย่างเช่นถ้าสินค้าเนี่ยใช่มันเหมือนชาวบ้าน แต่คุณคิด special program ได้เช่นคุณคิดเรื่อง ราคาพิเศษมากหรือคุณคิดส่วนลดของแถมเนี่ยเขาเรียกว่า ตามสไตล์ Big C Lotus อะแบบเฮ้ยบาง moment หนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีโปรมีแคมเปญถูกไหมนะครับเนี่ยแคมเปญคือสิ่งที่คิดง่ายที่สุดนะครับในการขายสินค้าเหมือนเหมือนกันเพื่อ สร้างความแตกต่างโอเคไหมสร้างความแตกต่างแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ย ตัดสินใจซื้อเราก่อนนะครับโดยที่ไม่ไปเลือกของคู่แข่งอันเนี้ยคือเล่นผลประโยชน์นำ ก็สามารถทำได้นะครับไม่ได้ผิดกติกาแต่อย่างใด นะครับอย่างที่8ครับก็คือ ส่วนของพวกสินค้าที่ unique นะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะอันนี้ก็ย้ำอีกทีว่า unique เนี่ยควรจะหาที่ unique จริงนะครับถ้าไม่ทำเองไม่เป็นก็ไปนำเข้ามานะถ้าอันนี้ถ้าแนว CEO ภาพใหญ่เนี่ยไปนำเข้ามาจากต่างประเทศอย่างเงี้ย ในประเทศไทยยังไม่มีทำเนี่ยคุณเป็นเจ้าเดียวที่ทำได้คุณไปเป็น reseller ไปเป็น partner เขาอย่างเงี้ย คุณก็จะสามารถขายได้คนเดียวในเจ้าแรกถูกไหมโกยก่อนนั่นแหละครับน้ำขึ้นต้องรีบตักก่อน หรือว่าพยายามไปขายในตลาดที่เขาเรียก niche market หมายความว่า ชัดเจนก็คือเช่นบางพื้นที่บางทำเลเนี่ยมันไม่มีร้านแบบเรา มันไม่มีธุรกิจแบบเราเท่าไหร่ เราก็ไปตั้งธุรกิจก่อนเลยนะครับ อย่างเช่นต่างจังหวัดอย่างเงี้ย อย่างนึกถึงสุกี้ตีน้อยอ่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยขายในกรุงเทพหมาล่าอย่างเงี้ย แต่จังหวัดรอบนอกเนี่ยจังหวัดที่คนก็เยอะนะแต่มันไม่มีร้านแบบเนี้ยไม่มีร้านชาบูหมาล่าไม่มีร้านสุกี้บุฟเฟ่ ก็ไปตั้งก่อนคนแรกนะครับผลก็คือ ลูกค้าไม่มีทางเลือกเนาะด้วยสถานที่อันจำกัดอย่างเงี้ยก็ต้องมาเลือกเราก่อนนะครับก็ต้องมากินร้านเรา แต่แน่นอนครับมันก็จะมีความเสี่ยงตามมาเพราะว่าคุณเป็นเจ้าแรกที่ต้องไปลงทุนถูกไหมมันก็ต้องไปวัดผลว่าเฮ้ยมันจะ work ไหมถูกไหมก็ใครแน่นอนครับถ้าเสี่ยงก่อนมันต้องได้ก่อนอยู่แล้วนะก็ฝากไว้ครับสำหรับกลยุทธ์ในการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าคู่แข่งนะครับแล้วก็ทำให้ปิดการขายได้แต่เพียงผู้เดียวนะแบบรวบรัดเลยนะครับทำได้จริงแน่นอนนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะฝากประชาสัมพันธ์คอร์ส Sales Director นิดนึงนะครับวันที่ 20-21 กรกฎาคมเนี่ยพอดีลูกศิษย์ลงกันเพียบละเผื่อว่าสนใจยังมีที่นั่งว่างอยู่นะครับติดต่อหลังไมค์หรือว่า add ไลน์นะครับ @sales100million นะครับแล้วก็พบกันนะครับสวัสดีครับ